อุทาหรณ์แชร์ประสบการณ์ Bitcoiner หมดตัวเพราะความโลภผมไปเอาข้อมูลมาจากเพจลงทุนให้มีอิสระได้แชร์เรื่องราวจากอินเทอร์เน็ตจาก Bitcoiner คนหนึ่งที่หมดตัวเพราะความโลภและความคิดชั่ววูบ leverage ได้เงินเยอะจริง แต่ถ้าเสียก็หมดตัวเหมือนกัน หลังจากจบเรื่องราวนี้เนี่ยผมก็จะมีสรุปความคิดเห็นชาวเน็ตความคิดเห็นของผมเอง และท้ายคลิปผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์ Copy Trade Leverage ที่ครั้งเดียวเข็ดมาเล่าให้ฟัง ก่อนอื่นไปเราไปที่main course ของวันนี้กัน ในเพจมีคนมาแชร์เรื่องราวว่าเงินเก็บทั้งหมดของผมการ DCA Bitcoin 6 ปี ถูกล้างพอร์ตเมื่อคืนนี้ ซึ่งสรุปเรื่องราวคร่าวๆก็คือ ชายต้นเรื่องเนี่ยตอนนี้เขาอายุ 36 ปี ย้อนกลับไปเมื่อ 6 ปีก่อน เขาเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นแล้วก็เริ่มต้นเก็บ Bitcoin เงินทุกบาทหลังจากตัดค่าใช้จ่ายแล้ว เขาก็จะนำมา DCA Bitcoin ทุกเดือน อันนี้ผมคิดว่าเขาเป็น Bitcoin Maxi ด้วยนะ และตัวเขาเองเนี่ยไม่เคยพยายามจะจับจังหวะชนะตลาดหลีกเลี่ยงการใช้ leverage มาตลอด ซึ่งดูจาก 4 ข้อที่ผมเขียนมาเนี่ย mindset ถูกต้องมีวินัยที่ดีมาตลอด 6 ปี ทุกอย่างมันก็น่าจะไปได้สวย แต่ในช่วง 1-2 ปีให้หลัง ค่าใช้จ่ายรายเดือนของเขาเพิ่มขึ้นมาก ตัวเขาเองรู้สึกแย่ที่ไม่สามารถซื้อบิตคอยน์ได้มากเท่าเดิม นั่นทำให้เขาเริ่มคิดว่าถ้าใช้ leverage อีกสัก 1-2 ครั้งอาจจะชดเชยช่วงเวลาที่พลาดไปได้นะ ซึ่งหลังจากความคิดนั้นทุกอย่างก็พังลง และประโยคสุดท้ายเขาได้บอกไว้ว่า เมื่อคืนผมเสียทุกอย่างไปหมด ตอนนี้มูลค่าทรัพย์สินสุทธิของผมแทบจะเท่ากับเงินเดือนที่จะได้ในเดือนนี้ ทุกสิ่งที่ผมสะสมมาหายไปทั้งหมด และผมอายุ 36 ปีแล้ว สรุปสั้นๆ คือตอนนี้เขาหมดตัวแล้วทุกคน ฟังจากเรื่องราวนี้มันเป็นเรื่องสยองน่ากลัวแล้วก็น่าเศร้ามากๆ ไปครับ เราจะไปดูความเห็นชาวเน็ตกันว่าเขาคิดเห็นอะไรกันบ้าง ซึ่งผมก็จะแบ่งออกเป็นกลุ่มๆ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่มาตำหนิวิจารณ์การใช้ leverage ความโลภหรือว่าความไม่เข้าใจพื้นฐาน ซึ่งรวมๆเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่เน้นย้ำว่าการล้างพอร์ตหรือว่าการที่เขาหมดตัวเนี่ยเกิดจาก leverage เกิดจากความโลภซึ่งไม่ต่างจากการพนัน และสิ่งนี้ไม่ใช่ความผิดของการ DCA Bitcoin นะเป็นสิ่งที่เขาเนี่ยเลือกทำในปีหลังๆเอง ซึ่งถ้ากล่าวรวมๆก็คือ category นี้ก็คือมาด่าเอางี้ ยกตัวอย่างเม้นนะครับ อันแรกถือ Bitcoin ไว้เฉยๆ ไม่พอใจดันเอาไป all in leverage เองก็สมควรแล้ว อุ้ยต่อมาคอมเมนต์ที่ 2เขาบอกว่า leverage เท่ากับความโลภคอนเซปต์มันก็คือการเล่นพนันแบบตรงๆ แต่แค่เปลี่ยนศัพท์อื่นมาใช้ คุณก็แค่แพ้พนันหมดก็ต้องยอมรับมันไหมล่ะ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถ้าคุณไม่โลภทุกอย่างมันก็จะไม่เกิด คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจุดที่พลาดก็คือการเอาบิตคอยน์ที่ DCA มา 6 ปีไปถมใส่ leverage หลังจากนั้นทุกอย่างหายวับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าทำดีมาตลอดแต่มาพลาดเพราะ leverage คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าลงทุน DCA แบบใดดันไปใช้ leverage ก็สมควรแล้วนะครับ ไม่สงสารด้วย เพราะคุณเลือกที่จะทำเองไม่มีใครบังคับโอ้โหอันนี้เรียกว่าอาจจะซ้ำเติมนิดนึง แต่ว่าก็จริงนะที่เขาบอก คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถ้า DCA Bitcoin จะหมดตัวได้ยังไง เอาไปเทรดฟิวเจอร์และพอร์ตแตกและคอมเมนต์สุดท้ายนะผมชอบมากคอมเมนต์นี้เขาบอกว่าไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็แล้วแต่ คุณถูกตลาดคัดออกเป็นที่เรียบร้อย ใครมีเงินไปลงทุนก็ต้องระวัง เพราะทุกคนสามารถพลาดแบบนี้ได้เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นมือสมัครเล่นหรือมืออาชีพ จงมีสติในการลงทุน อย่าหลงระเริงหรืออวดดีเมื่อมีกำไร และมีสติให้มากกว่าเดิมเมื่อขาดทุน การ take action แบบไม่คิดหน้าคิดหลัง คือโคตรอภิมหาความเสี่ยงที่พาเราไปจุดที่ยิ่งกว่าจุดต่ำสุด โอ้โห อันนี้ชัดเจนแน่นมาก ต่อมา 1.2 เป็นกลุ่มที่วิจารณ์ว่าเขาเนี่ยไม่เข้าใจพื้นฐานการลงทุน แล้วก็ไม่มีการจัดการความเสี่ยง ตัวอย่างคอมเมนต์เลขบอกว่าคนส่วนมากหันมาสนใจบิตคอยน์โดยที่ไม่มีพื้นฐานด้านการลงทุน หรือการจัดการความเสี่ยง ไปเพ้อฝันเชื่อ narrative รวยแบบง่าย ๆ และนี่คือค่าเรียนที่ต้องจ่าย เมื่อเราเลือกที่จะเรียนข้ามชั้นมา แล้วสอบตกก็ต้องย้อนกลับไปเรียนเรื่องพื้นฐาน โอ้โห อันนี้แน่น พูดไม่หยาบเลยแต่ว่าเจ็บมากจุกมากนะ แล้วจริงทุกคำ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า พวกรายย่อยเนี่ยโดดเข้ามา leverage เพื่อเพิ่มความเสี่ยง แต่ในขณะเดียวกันรายใหญ่เขาใช้ leverage เพื่อเป็นการลดความเสี่ยง คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าการถือบิตคอยเฉยๆเหมือนจะง่ายแต่ที่จริงโคตรยาก เพราะมนุษย์เราล้วนแต่มีความโลภ แต่พอได้เรียนรู้ความผิดพลาดที่เกิดขึ้น เราก็สามารถเริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้ง อย่างไรก็ตามตอนนี้บิตคอยก็ยัง early อยู่ และอีกคอมเมนต์เนี่ยบอกว่าสิ่งแรกต้องเริ่มเข้าใจอย่างแท้จริงว่า DCA คืออะไร leverage คืออะไร แล้วอย่าแพ้ใจตัวเองแพ้ความโลภ อันนี้ก็จริง ต่อมาคอมเมนต์กลุ่มที่2นะครับ เป็นกลุ่มที่ support กลุ่มที่แล้วด่าไปแล้วกลุ่มนี้มา support ให้กำลังใจแบบเริ่มต้นใหม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ตัวอย่างคอมเมนต์นะบอกว่าให้กำลังใจนะครับ ความผิดพลาดทางการลงทุนเกิดขึ้นได้เสมอ เริ่มต้นกันใหม่ ประสบการณ์ที่เพิ่มขึ้นก็จะทำให้เราเนี่ยเก่งขึ้น บางคนก็บอกว่าผิดไปแล้วก็ทำใจครับ เริ่มต้นใหม่ มันยังไม่สาย เพราะเรายังมีลมหายใจ โอ้โห feeling Club Friday มาก support สุดๆ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอายุแค่ 36 ปีเอง ผู้ชายเนี่ยเริ่มต้นที่อายุ 40 นะ คุณได้บทเรียนแล้วต่อไปก็จะไม่พลาดแบบเดิมแล้ว คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าคนเราทุกคนพลาดกันได้นั่นแหละ ตราบใดที่ยังมีลมหายใจก็แก้ตัวได้น่ารักเนาะ ต่อมากลุ่มคอมเมนต์ที่ 3 นะ มาแชร์ประสบการณ์หรือสิ่งที่เคยเจอคล้ายๆกัน คอมเมนต์แรกบอกว่าเป็นกำลังใจให้นะครับ ผมก็เคยตกอยู่ในสภาพนี้ ต่อมาอีกคอมเมนต์นะครับ อันนี้ผมชอบมากแล้วก็แบบชัดเจนแล้วก็น่ากลัวมาก เขาบอกว่าสู้ๆนะครับ ผมเคยล้มกับลูน่าและ FTX รวมถึง Zipmex มาในช่วงปี 2017 เงิน 8 หลักหายวับ บอกใครในครอบครัวก็ไม่ได้ แล้วมาตั้งต้นใหม่ในปี 2020-2021 ด้วย BTC ล้วนๆ ทำอย่างใจเย็น ปรับจิตใจศึกษาธรรมะควบคู่ มาถึงวันนี้โล่งแล้วครับ ต่อมาข้อที่ 4 นะครับ เป็นกลุ่มที่จะมาแนะนำการใช้ leverage ที่ถูกต้อง เป็นคอมเมนต์ feeling เสนอว่าจริงๆ เนี่ยการ leverage เนี่ยมันสามารถใช้เพื่อลดความเสี่ยง ไม่ใช่ใช้เพื่อเพิ่มความเสี่ยง มีคอมเมนต์ที่แนะนำให้ short future สวน spot หรือแนะนำให้ใช้ option อะไรแบบนี้เนาะ บอกความคิดชาวเน็ตไปแล้ว คราวนี้หลังจากที่ผมได้อ่านเรื่องราวของชายหนุ่ม Bitcoiner 36 ปีคนนี้ สิ่งที่ผมคิดได้นะเป็นข้อๆดังนี้ครับ ข้อแรกถือบิตคอยไว้เฉยๆ เรียบง่าย แต่ทำจริงโคตรยาก อันนี้มันจะเป็นชื่อคลิปที่ผมเคยทำใน EP 49 ในช่อง ซึ่งมันชี้ประเด็นไปที่ความอดทนในการถือบิตคอยไว้เฉยๆระยะยาว มันยากมากทุกคน ด้วยความที่ในคลิปนั้นเนี่ยมันไม่มีใครรู้อนาคตไงว่าวันนึงบิตคอยจะเหรียญละ 4 ล้านอะซึ่งในตอนนั้นมันเหรียญไม่กี่บาท หลายๆคนเลือกที่จะขายหมูหรือทำบิตคอยหายไป ถ้าเขารู้ว่ามัน 4 ล้านเขาคงเก็บไว้อย่างดีถูกปะแต่ประสบการณ์ของชายวัย 36 ปีในวันนี้มันต่างจากคนที่อยู่ในคลิปนั้นนะฮะเพราะว่าชายคนนี้เนี่ยเขาเป็น Bitcoiner แล้วผมคิดว่าเขาเป็น maxi ด้วยก็คือถือบิตคอยอย่างเดียวอ่ะเขารู้หมดว่าบิตคอยดียังไง แล้วตลอดเวลา 6 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขามีวินัยดีมาก DCA มาตลอด all in ด้วยทุกคนถือมายาวทุกอย่างมันดีมากมันมาพังแค่ความคิดชั่ววูบที่ว่าลองเสี่ยงไป leverage ดีกว่า 1-2 ปีก่อนนั้นเนี่ยค่าใช้จ่ายมันเยอะมากเงินเฟ้อทำให้เขาเนี่ย DCA Bitcoin ได้น้อยลงเขาแค่อยากจะหาเงินมาเพื่อมาซื้อ Bitcoin ให้ได้มากเท่าเดิม หลายๆคนสงสัยว่า leverage คืออะไรนะครับการ leverage Bitcoin เนี่ยก็คือการใช้เงินทุนที่ยืมจากแพลตฟอร์มหรือโบรกเกอร์มาเพื่อเพิ่มอำนาจในการซื้อหรือการขาย Bitcoin ที่มีจำนวนเยอะกว่าเงินทุนจริงที่เรามี คือไปกู้เข้ามาเล่นก่อนแล้ว leverage เนี่ยมันคือการพนัน ถ้าเราแทงถูกโอกาสทำกำไรสูงมาก แต่ข้อเสียคือถ้าเราแทงผิด เราจะโดน liquidate หรือการล้างพอร์ตหากราคาเนี่ยมันผิดทางเพียงเล็กน้อย อย่างที่เคยบอกไปนะครับว่าสมองของคนเราเนี่ยถ้าหากไม่มีสติคิดไตร่ตรองให้ดี สมองมันจะคิดทางที่ง่ายก่อน แล้วก็คิดแค่ข้อดีโดยลืมนึกถึงข้อเสีย ซึ่งในกรณีของผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาคงคิดว่าเออ leverage bitcoin ถ้ากำไรเยอะก็ดีดีเราก็ได้เอาเงินมา stack sats เพิ่มอาจจะได้มากกว่าเดิมก็ได้นะ แต่เขาลืมคิดไงว่า leverage เนี่ยมันคือดาบสองคมมันเป็นการพนันที่ถ้าเสียมันเจ๊งหมดตัว คนที่ไม่มีประสบการณ์เข้าไปเนี่ยคือเอาเงินเข้าไปถวายให้ตลาดเว้ยแล้วจากข้อมูลนะชายคนนี้เขาใช้เวลา 1-2 ปีในการเข้าไปอยู่ในวงจร leverage ซึ่งผมคิดว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยเขาก็ต้องมีได้บ้างเสียบ้าง แต่สิ่งที่น่าเศร้าที่สุดก็คือเขาเนี่ยโดนความโลภครอบงำไปแล้ว และความเศร้าในท้ายที่สุดแค่อยากจะลอง 1-2 ครั้งผ่านไป 2 ปีบิตคอยที่เขา DCA มาอย่างยากลำบากตลอด 6 ปี หายวับไปหมดทุก sat ที่เก็บมาคืนไปสู่ตลาดเรียบร้อย ต่อมาข้อที่ 2 สิ่งนี้มันเป็นบทเรียนให้ใครหลาย ๆ คนได้เลย การที่เราถือบิตคอยกันยาวๆเนี่ยระหว่างทางมันย่อมมีความคิดหรือความโลภมากมายที่จะ distract ทำให้เราเนี่ยอยากสร้างกำไรอยากได้เงินมากขึ้น แทนที่ควรจะเก็บบิตคอยไว้เฉยๆใน hardware wallet จาก case study นะผู้ชายคนนี้เนี่ยถ้าผมเป็นเขาเนี่ยก็คงจะเสียใจแล้วก็เจ็บใจมากก็คือคงคิดว่าเฮ้ยรู้งี้ไม่น่า leverage เลยไม่น่าโลภเลยอะไรเงี้ยถ้าถือเฉยๆเขารวยไปแล้ว เหตุผลมันน่าตีมือนะความคิดแรกแค่อยากจะ stack sats มากขึ้นอยากหาเงินเพราะตอนนี้เงินเฟ้อมันสูงค่าใช้จ่ายเยอะทำให้เขาเนี่ยซื้อบิตคอยได้น้อยลงเขาอยากเอาเงินส่วนเพิ่มเนี่ยไปซื้อบิตคอยอีก ซึ่งถ้าเขาต้องการทำแบบนั้นมันมีวิธีอื่น เช่น ก็หารายได้เสริมอื่นสิวะ ไม่ใช่การนำบิตคอยที่ปลอดภัยอยู่แล้วเนี่ยไป leverage ให้มันเสี่ยงมากขึ้น บ้าไปแล้ว เสี่ยงหลับหูหลับตาเสี่ยงจนสุดท้ายเป็นไงกลายเป็นหมูให้ตลาดเชือดเอาเงินทั้งหมดไปเอาบิตคอยทั้งหมดไปคุ้มไหมไม่คุ้ม ซึ่งเหตุการณ์ที่เขาเจอเนี่ยพวกเราก็เจอเว้ยคือเงินเฟ้อมันเยอะมาก 2-3 ปีที่ผ่านมาข้าวของเนี่ยแพงมากรายได้อาจจะไม่พอรายจ่าย สิ่งแรกเนาะถ้ารู้สึกว่าเราเริ่มลำบากเนี่ยต้องทำรายรับรายจ่ายก่อน ผมมีคลิปเยอะมากในช่องเลยที่เกี่ยวกับเรื่องการบริหารการเงิน การทำรายรับรายจ่ายการออมบิตคอยการเริ่มต้นอะไรเยอะแยะเข้าไปดูกันได้ ซึ่งวินัยการออมบิตคอยเนี่ยถ้ามีโอเค แต่ถ้าเราไม่ไหวจริงๆ หยุดออมไปก่อนก็ได้เอาชีวิตให้รอดก่อน รอดเมื่อไหร่ค่อยมาออมค่อยมา stack sats ใหม่ต่อมาข้อที่ 3 ผลลัพธ์ที่สวยงามจะเกิดขึ้นเมื่อคุณอดทนถือบิตคอยให้นานพอขีดเส้นใต้ให้นานพอโว้ยสิ่งนี้เนี่ยผมอยากจะเอามาเตือนใจ Bitcoiner ทุกคนรวมถึงเตือนใจตัวผมเองด้วย จะเห็นได้ว่าเคสนี้เนี่ยเขาไม่ใช่คนที่ mindset พังมาตั้งแต่แรกนะเขาเป็น Bitcoiner ในอุดมคติมาเลยเว้ยเขาเคยมีวินัยมี mindset ที่ถูกต้องไม่ไปยุ่งกับ leverage แต่ด้วยอำนาจเงินเฟ้อและความโลภและความคิดอย่างไม่รอบคอบพลาดนิดเดียวได้เปลี่ยน diamond hand Bitcoiner ให้กลายเป็นนักพนันไก่อ่อนที่สุดท้ายบิตคอยในมือหายหมด เป็นกรณีศึกษาที่เตือนใจหรือดึงสติใครหลาย ๆ คนที่หลุดไปอยู่ในความโลภอย่าลืมนะต้นทุนบิตคอย6ปีก่อนของเขาเนี่ยไม่มีทางได้ราคานั้นแล้วนะ6ปีก่อนบิตคอยไม่ถึงล้านเองตอนนี้4ล้านแล้ว ข้อที่ 4 นอกจากความโลภปัญหาหลักของชายคนนี้เลยก็คือ เขาไม่แยกพอร์ตการออมออกจากพอร์ตการลงทุน ในสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาไม่ได้แยกอะไรเลย คือเอาบิตคอยที่ stack มาอย่างยาวนานเนี่ยเข้าไป take ความเสี่ยง leverage ซึ่งการไม่แยกพอร์ตแบบนี้เนี่ยหลายๆคนก็ยังเป็นอยู่นะ ผมไปเจอคอมเมนต์ในช่องเกี่ยวกับคลิปที่ผมบอกว่าผมขายหุ้นมาถือบิตคอยอ่ะเขายังคิดว่าบิตคอยอ่ะเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงอยู่เลย มันคุยต่อยากเพราะว่า mindset ไม่ตรงและความคิดไม่ตรงกัน ซึ่งย้ำอีกทีนะว่าช่องผมเนี่ยแนะนำการออมบิตคอยหรือ stack sats เท่านั้นนะครับไม่ได้แนะนำบิตคอยเพื่อการลงทุน ซึ่งถ้าหากใครจะ take ความเสี่ยงเพิ่มใครอยากลงทุนเนี่ยทำได้เหมือนกันเราแค่แยกพอร์ตออกไปเลย take ความเสี่ยงได้ตามที่ต้องการเลยเอาบิตคอยไป leverage ก็ได้แต่ว่าต้องแยกพอร์ตให้เรียบร้อย ผมแนะนำคลิปออมและการลงทุนต้องแยกจากกันอย่างชัดเจนทำแค่นี้ชีวิตง่ายขึ้น 10 เท่า EP 40 ซึ่งจาก case study อันนี้พอไม่ได้แยกพอร์ตให้ชัดเจน การบริหารพอร์ตมั่วไปหมด ยิ่งใช้ leverage transaction มันจะเยอะปนกันมั่วกำไรบ้างขาดทุนบ้างสุดท้าย พอชายคนนี้เขาไม่ได้เห็นตัวเลขจริงๆอ่ะทำให้เขาไม่รู้ไงว่าวิธีนี้มันไม่ work ถ้าเขาได้ทำตัวเลข ผมคิดว่าเขาจะไม่ปล่อยให้ตัวเองเนี่ยเทรด leverage ขาดทุนอยู่ 2 ปีจนสุดท้ายเจ๊งหมดตัวต่อมาข้อที่ 5 ใครเคยผ่านสถานการณ์แบบนี้ทำได้แค่ก้าวข้ามผ่านมันไปแล้วก็เริ่มต้นใหม่ ไม่มีคำปลอบใจไหนที่จะดีเท่ากับเราเนี่ยสามารถก้าวข้ามผ่านความผิดพลาด แล้วเอาอดีตมาเป็นบทเรียน อย่าจมอยู่กับมันลุกให้เร็วและเริ่มต้นใหม่ ขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีสติไม่ประมาทและไม่ทำผิดซ้ำเรื่องเดิมๆเท่านี้ชีวิตคุณก็จะดีขึ้นแล้วหลายๆคนอ่ะถ้าไม่เจอกับตัวเองแม่งไม่รู้หรอกต้องเจอเองถึงเข้าใจเองเจ็บเองเหมือนที่บอกมาในต้นคลิปว่าผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์ตัวเองในวันนี้ปี 2024 ตัวผมเองเนี่ยลองไปใช้บริการ Copy Trade ในแพลตฟอร์มคริปโตบ้านเหลือง Global #Global ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยมัน hype กว่านี้นะตลาดคริปโตเอาจริงๆแล้วก็ตัวผมเนี่ยรู้ดีว่าการ leverage เนี่ยมันคือการพนันความเสี่ยงสูงแล้วก็ไม่เคยคิดจะเล่นเลยมันมีโอกาสได้เยอะมันก็มีโอกาสเสียเยอะเหมือนกันแต่พอการมาถึงของ Copy Trade มันคือการ leverage short หรือ long ตามคนที่น่าเชื่อถือคนที่ทำกำไรได้เก่งในแพลตฟอร์มโดยคนพวกนั้นเนี่ยก็จะเก็บค่าธรรมเนียมจากกำไร 5-10% แล้วแต่คนเห็นป่ะถ้า leverage เองมันยากเราไม่ต้องเล่นเองเราแค่เทรดตามคนเก่งแค่นี้จบง่ายๆกำไรเน้นๆพอเห็นช่องทางรวยผมก็ไปเลือกเลยไปดูเลยว่าใครเนี่ยมี performance ที่แบบน่าสนใจใครทำกำไรได้มากน้อยเท่าไหร่เนี่ยมันดูได้หมดผมก็ส่องๆสมมุติว่าเราเลือกคนมาแล้วได้มาแล้ว1คนแต่ไม่ใช่เราเลือกแล้วจบนะไม่ใช่เข้ามาแล้วทำตาม copy trade ได้ง่ายๆนะเพราะว่าบางคนที่ผลงานดีๆดังๆเนี่ยไอ้กลุ่มที่ให้เราเข้าไป copy trade เนี่ยมันจะมีจำนวนจำกัดเช่น100คน200คน500คนขึ้นอยู่กับจำนวนปริมาณสินทรัพย์ที่เขาดูแลอยู่ไอ้พวกคนเก่งๆผลงานดีๆ performance ดีๆเนี่ยมันจะเต็มอยู่ตลอดเวลาเราจะต้องรอให้มีใครคนนึงออกไปก่อนเพื่อให้เราเนี่ยเข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้นผมก็ศึกษาข้อมูลอยู่หลายวันเล็งแล้วเล็งอีกเอ้ยคนนี้ก็เก่งเว้ยคนนี้ก็ performance ดีแล้วแน่นอนครับคนที่ผมเล็งไว้เนี่ยกลุ่มมันเต็มจ้าก็ต้องรอให้คนออกและสุดท้ายผมรอจนได้เข้าไปจริงๆคนนี้เก่งมาก performance 3 เดือนเนี่ยเทรดเฉพาะ btc กับ Ethereum น่าเชื่อถือขาดทุนน้อยมากแล้วการใช้งานระบบ Copy Trade เนี่ยมันง่ายกว่าที่คิดนะพอคนที่เราตามเนี่ยเขาเริ่มต้นเทรดใช่ปะระบบมันก็จะให้เราเนี่ยใช้ฟังก์ชัน Copy Trade คือเทรดตามกับคนนั้นเลยแต่มันจะมีการตั้งค่ายิบย่อยต่างๆนะเช่นกำไรเงินทุน percentage การ cut loss อะไรแบบเนี้ย detail อาจจะไม่ได้เป๊ะมากนะเรื่องการตั้งค่าตอนนั้นผมตื่นเต้นมากคนมันกำลังจะรวยช่วยไม่ได้ผมจำได้ดีเลยผม long BTC ไปตามกูรูคนนี้เลยไอ้ฉันก็ long และฉันก็เฝ้าหน้าจอเลยจ้า10 นาทีแรกเฮ้ยเขียวกำไรเน้นๆทำไมมันง่ายขนาดนี้เราไปอยู่ไหนมาแต่หลังจากนั้น5 นาทีผ่านไป เฮ้ยมันเริ่มแดงเว้ยมันเริ่มตกชิบหายขาดทุนเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนผมเนี่ยแบบใจเต้นตุ๊บตุ๊บตุ๊บตัดสินใจ cut loss ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องมากเพราะถ้าหากผมไม่ cut loss เนี่ยผมจะโดน liquidate หมดแล้วความซวยไอ้กูรูวันนั้นที่ผมตามแม่งก็ขาดทุนแต่มันก็ cut loss หลังจากนั้นเหมือนกันผมรู้สึกเลยว่าไอ้โลกนี้แม่งไม่ใช่โลกของเราเวลาแค่5นาทีเงินหายไป 30,000 พอเลยเลิกไม่เอาแล้วบทเรียนครั้งนั้นนะมันทำให้ผมเนี่ยไม่คิดจะกลับไป copy trade หรือใช้ leverage อีกเลยถือว่าเป็นประสบการณ์ราคาแพงในเวลาแค่5นาทีความรู้สึกตอนนั้นมันผสมกันหมดเลยนะมันรู้สึกตื่นเต้นมีความสุขแล้วก็ทุกข์ภายใน5นาทีแล้วใจเนี่ยเต้นตุ๊บตุ๊บตุ๊บซึ่งผมไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเพราะผมไม่ใช่สายเทรดเลยอะซึ่งพอมาคิดดูนะสิ่งนั้นมันโคตรจะไม่ยั่งยืนมันโคตรจะเป็น high time preference และอีกอย่างที่ผมได้เรียนรู้ก็คือการพึ่งคนอื่นการพึ่งระบบการยืมจมูกคนอื่นหายใจเราจะไม่มีทางรวยไม่มีทางแข็งแกร่งเพราะว่าถ้าอยากจะรวยเนี่ยต้องเริ่มต้นด้วยตัวเองสรุป content ในคลิปนี้นะครับข้อแรกการถือบิตคอยระยะยาวมันยากจริงๆเพราะว่าระหว่างทางเนี่ยมันมีสิ่งล่อตาล่อใจ distract ตลอดจากความโลภมันอาจจะทำให้เราเดินหลงทางหรือพยายามหา shortcut ทางลัดที่เต็มไปด้วยความเสี่ยงเหมือนกับตัวอย่างชาย36ปีคนนี้แทนที่จะ stack sats ตามแผนมีมาก stack มากมีน้อย stack น้อยในปัจจุบันเงินน้อยลงแทนที่เขาจะ stack น้อยเนี่ยเขาดันเอาบิตคอยที่มีไปเสี่ยง leverage และสุดท้ายบิตคอยที่มีสะสมมา6ปีอย่างยากลำบากโดน liquidate โดนบังคับขายไปหมด net worth เท่ากับศูนย์หมดตัวต่อมาข้อที่2พยายามเตือนตัวเองให้มีสติอยู่ตลอดเวลาทุกคนรู้แฟนคลับรู้ว่าบิตคอยเนี่ยต้องถือระยะยาวต้องออมอย่างสม่ำเสมอแต่คำถามคือจะมีสักกี่คนที่ทำแบบนั้นได้ระยะยาวเนี่ยมันยาวจริงนะเว้ยมันเป็น10 10 ปีมันพูดง่ายแหละว่าทำยากเว้ยในความเป็นจริงอะดังนั้นถ้าใคร concern เรื่องนี้แล้วมีสติต้องบอกตัวเองย้ำๆอะเพราะบางทีอะพอเราฟังคลิปเราเข้าใจแต่ว่าพอผ่านไปสักปี2ปีเนี่ยไอ้ mindset ตรงนี้มันเริ่มหายแล้วเราต้องแบบกลับมาเติม energy กลับมาเติมความมั่นใจกลับมา encourage ตัวเองใหม่กลับมาเตือนสติตัวเองซ้ำๆต่อมาข้อที่3โลกของเราเนี่ยเต็มไปด้วยความเสี่ยง case study ไม่ว่าจะเป็นของ Bitcoiner วัย36 ปีที่หมดตัวหรือตัวผมเองที่ภายใน5นาทีหมดไป 30,000 พวกเรา2คนเนี่ยก็คือไก่อ่อนที่เข้าไปในตลาด leverage มันก็คือการที่เราเนี่ยเอาเงินของเราประเคนเข้าไปในตลาดเข้าไปให้คนที่เก่งกว่าอยากจะบอกนะว่าโลกนี้เนี่ยมันไม่ได้มีอะไรง่ายต่อมาข้อที่4ไม่ยืมจมูกคนอื่นหายใจระบบ copy trade leverage ที่เงินของผมหายไปในพริบตาเป็นอีกหนึ่งบทเรียนที่เข้ามาเน้นย้ำในเรื่องนี้ว่าเงินของเราเราดูแลเองดีที่สุดอันนี้เนี่ยผมจะมีคลิปอยู่ในช่องนะใครสนใจก็เข้าไปดูกันได้การที่จะเอาสินทรัพย์หรือเงินของเราไปฝากไว้กับคนอื่นนอกจากมันจะทำให้เราไม่พัฒนาทำให้เราไม่เก่งขึ้นแล้วมันก็ยังไม่มีอะไรการันตีอีกด้วยว่าเขาจะดูแลเงินหรือว่าทำให้เราเนี่ยมีกำไรดีขนาดไหนเงินนั้นมันไม่ใช่ของเขาไงพอเรา concern ข้อนี้มันทำให้ผมเนี่ยให้ความสำคัญกับการเก็บบิตคอยน์ด้วยตัวเอง self custody เก็บเงินที่เรา stack sats อย่างยากลำบากด้วยตัวเองไม่พึ่งตัวกลางต่อมาข้อที่5แยกการออมและการลงทุนออกจากกันการจัดการอย่างชัดเจนและเห็นตัวเลขจะทำให้เรารู้ว่าพอร์ตไหน work พอร์ตไหนไม่ work วิธีไหน work วิธีไหนต้องเปลี่ยนช่องผมเน้นการ stack sats หรือการออมบิตคอยน์เท่านั้นถ้าหากใครอยากลงทุน take ความเสี่ยง take risk แบ่งพอร์ตไปได้อย่ามาปนกันมั่วนี่แหละคือหนึ่งสาเหตุที่ชายวัย36 case study คนนี้พลาดเพราะเขาไม่ได้แยกพอร์ตการออมและการลงทุนอย่างชัดเจนเอาบิตคอยน์ที่ stack อย่างปลอดภัยทั้งหมดไปเสี่ยง leverage โดยที่ไม่จัดสรรไม่แปลกที่สุดท้ายเนี่ยขาดทุนหมดตัว และส่วนในเคสของผมเนี่ยผมมีการแยกพอร์ตชัดเจนถึงแม้ว่าจะซวยหายไป 30,000 ภายใน 5 นาทีแต่มันไม่กระทบกับพอร์ตออมเพราะผมแยกเรียบร้อยแล้วและสุดท้ายข้อที่ 6 บทเรียนในอดีตแก้ไม่ได้ก็เก็บมาพัฒนาตัวเองมันไม่มีประโยชน์ครับที่จะไปนั่งเสียใจไปนั่งรู้งี้เจ็บไปแล้วพลาดไปแล้วทำใจได้ลุกขึ้นใหม่ให้เร็วคำปลอบใจที่ดีที่สุดคือการที่เราสามารถก้าวข้ามผ่านความผิดพลาดเดิมๆของเราไปได้และไม่ผิดซ้ำเรื่องเดิมๆเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Content ในวันนี้นะครับอุทาหรณ์ Bitcoiner หมดตัวเพราะความโลภเพราะ leverage รวมถึงประสบการณ์ของผมเองที่เงินหายวับไปในพริบตาด้วยระบบ copy trade leverage เหมือนกันก็หวังว่าจะเป็นสิ่งเตือนใจแล้วก็เป็น case study ที่ไม่อยากให้ใครครับมาผิดซ้ำผมอีกดังนั้นถ้าใครดูคลิปนี้เนี่ยก็ไม่ต้องไปทำแล้วเนาะเพราะผมทำให้ดูแล้วว่ามันพลาดเว้ยก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กันเวลามีค่าศึกษาบิตคอยน์แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ